พระเยซูต้องการพระองค์ พระวิญญาณต้องการพระองค์พระเจ้า พระวิญญาณเราต้องการพระองค์ เราต้องการพระองค์โปรดทรงสถิตที่นี่ ในเช้านี้เราแสวงหาพระเจ้าร่วมกัน ในเช้านี้เราเข้ามาหาพระองค์ร่วมกันในเช้าวันนี้ พระบิดาเจ้าเราต้องการพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลงมาเหนือเราที่นี่ ขอพระองค์ทรงเทพระวิญญาณของพระองค์มาสวมทับและสัมผัสชีวิตของเราทั้งหลาย ให้จิตใจที่เหน็ดเหนื่อยและเหนื่อยล้าที่เข้ามาที่นี่ได้พักผ่อน พระบิดาเจ้าข้า แล้วเข้ามากลับมาที่บ้าน กลับมาแสวงหาพระองค์ โปรดเถิดพระวิญญาณเชิญเสด็จมา พระเจิมข้าด้วยฤทธาข้าปรารถนา พระวิญญาณข้ารักพระองค์ทรงผูกพันยึดใจข้าไว้ ข้ารักพระองค์มากขึ้นทุกวันเสมอ โปรดเถิดพระวิญญาณเชิญเสด็จมา พระเจิมข้าด้วยฤทธาข้าปรารถนา พระวิญญาณข้ารักพระองค์ทรงผูกพันยึดใจข้าไว้ ข้ารักพระองค์มากขึ้นทุกวันเสมอ ข้าแสวงหาพระองค์พระเจ้าผู้ครอบครองชีวา นำข้าให้ชิดใกล้พระองค์ทรงเติมเต็มข้าด้วยฤทธาที่ใดจะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง โปรดเถิดพระวิญญาณเชิญเสด็จมา ว่าขอพระองค์เสด็จมา ใช่แล้วพระองค์เจ้าค่ะเราปรารถนาพระองค์มากยิ่งกว่าสิ่งใด ทรงผูกพันยึดใจข้าไว้ ข้ารักพระองค์มากขึ้นทุกวันเสมอ ข้าแสวงหาพระองค์พระเจ้าผู้ครอบครองชีวา นำข้าให้ชิดใกล้พระองค์ทรงเติมเต็มข้าด้วยฤทธาที่ใดจะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริงข้าแสวงหาพระองค์พระเจ้าผู้ครอบครองชีวา นำข้าให้ชิดใกล้พระองค์ทรงเติมเต็มข้าด้วยฤทธาที่ใดจะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง แสวงหา พระเจ้าผู้ครอบครองชีวา นำข้าให้ชิดใกล้พระองค์ทรงเติมเต็มข้าด้วยฤทธาที่ใดจะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริงข้าแสวงหาพระองค์พระเจ้าผู้ครอบครองชีวา นำข้าให้ชิดใกล้พระองค์ทรงเติมเต็มข้าด้วยฤทธาที่ใดจะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง นมัสการด้วยจิตวิญญาณ ความจริง พี่น้องที่นี่คือบ้าน ที่นี่คือบ้านของเรา ที่นี่คือบ้านที่พระเจ้าเตรียมไว้พระบิดาของเราเตรียมไว้สำหรับเรา พระองค์ทรงรู้ว่าตลอดสัปดาห์เราอาจจะเหน็ดเหนื่อย และเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างและพระองค์เตรียมที่นี่ไว้เพื่อเราจะเข้ามา พักสงบในพระองค์เข้ามารับกำลังในพระองค์เอเมน พี่น้องบอกคนข้างๆว่านี่คือบ้านของเรา เอเมน และนี่คือเวลาที่เราจะสรรเสริญพระบิดาผู้ทรงเป็นเจ้าของบ้านแห่งนี้เอเมนไหมครับ ให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันชวนคนข้างซ้ายข้างขวาบอกมานมัสการพระเจ้าด้วยกัน มานมัสการพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา พระผู้สร้าง พระผู้สร้างทั่วโลกาพระผู้ไทยทั้งโลกา ด้วยฤทธา องค์พระเจ้าทรงครอบครองเหนือทุกสิ่งใช่ พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งในชีวิตของเราเอเมน พระองค์คือผู้ที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมายฮาเลลูยา One, one, two, three พระผู้สร้างทั่วโลกา พระผู้ไทยทั้งโลกา ด้วยฤทธา องค์พระเจ้าทรงครอบครอง เหนือทุกสิ่งและทุกทุกสิ่งจะสรรเสริญพระองค์ ทุกชนชาตินมัสการพระองค์ One, two, three, four มีชัยเหนือทุกทุกสิ่ง ทุกชนชาติจะกลับมา เพราะว่าองค์พระเจ้า ปกครองงาน เกรียงไกร ครอบครองเหนือทุกๆสิ่ง ทุกชนชาติจะกราบลง ยะโฮวา องค์พระเจ้า ทรงประทาน ประชาชาติในมือเรา จงเดินตาม พระบัญชา จงครอบครองทั่วโลกาและทุกๆสิ่งจะสรรเสริญพระ ทุกชนชาติ ทุกชนชาตินมัสการพระพร้อมไหมพร้อมไหม one two three ไปมีชัยเหนือทุกๆสิ่งจ้า
ทุกชนชาติจะกลับ
ใช่ใช่ เพราะว่าองค์พระเจ้า ปกครองอย่างเกรียงไกรครอบครอง ครอบครองเหนือทุกๆสิ่ง ทุกชนชาติจะกราบลง
ทรงเป็นจอมราชา
ยะโฮวา มีชัยมีชัย มีชัยเหนือทุกๆสิ่ง ทุกชนชาติจะกราบ เพราะว่าองค์พระเจ้า ปกครองอย่างเกรียงไกร ครอบครองเหนือทุกๆสิ่ง ทุกชนชาติจะกราบลง ทรงเป็นจอมราชา ยะโฮวาร้องฮาเลลูยา ร้องว่าฮาเลลูยา สรรเสริญฮาเลลูยา เพราะว่าองค์พระเจ้า ปกครองอย่างเกรียงไกร ร้องว่าฮาเลลูยาสรรเสริญฮาเลลูยาสรรเสริญฮาเลลูยา ทรงเป็นจอมราชา ยะโฮวาร้องว่าฮาเลลูยา ร้องว่าฮาเลลูยาใช่ สรรเสริญฮาเลลูยา เพราะว่าองค์พระเจ้า ปกครองอย่างเกรียงไกร ร้องว่าฮาเลลูยาสรรเสริญ สรรเสริญฮาเลลูยา ยะโฮวา ทุกๆวันทุกๆวัน ทุกๆวันที่ข้าต้องการ จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ จะสรรเสริญพระนามพระองค์ทุกๆวัน ทุกๆวันใจข้าต้องการ ประกาศปี ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระองค์ โคนถึงความรัก องค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทย ข้าร้องชื่นชมในความรัก ชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวัน
เปลี่ยนไป
ทุกๆวันทุกๆวัน ทุกๆวันที่ข้าต้องการเราต้องการอย่างนั้นใช่ไหมครับ จะสรรเสริญพระนามพระองค์ ทุกๆวันที่ข้าต้องการประกาศปี ประกาศปีแห่งความโปรดปราน ของพระองค์ ข้าร้องตะโกนถึงความรัก องค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรัก
ชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์
พร้อมกันพร้อมกัน
พระเจ้ายิ่งใหญ่
ผู้ไม่มีวัน
เปลี่ยนไป และจะกลับมา
เราอยู่เคียงข้างพระองค์ ข้าจะสรรเสริญ
พระองค์
ตลอดเป็นนิจนิรันดร์และจะกลับมา เราอยู่เคียงข้างพระองค์ข้าจะสรรเสริญ พระองค์ ตลอดเป็นนิจนิรันดร์พร้อมกันพร้อมกัน ข้าร้องตะโกนถึงความรัก องค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรัก ชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวัน
เปลี่ยน
สุดท้ายในการพร้อมกันสักกันกันร้องตะโกน ข้าร้องตะโกนถึงความรัก องค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรัก ชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ผู้ไม่มี วันเปลี่ยนไป ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป เอเมน เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าผู้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป ผู้ทรงรักเราเหมือนเดิมเอเมน ฮาเลลูยา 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 เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าสักครั้งด้วยกันครับ ฮาเลลูยา พี่น้องอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเอเมนไหม พี่น้องอยู่ในวัยที่ดีที่สุดเอเมนไหมครับ เพราะว่าพี่น้องอยู่ในเวลาที่พระเจ้าจะใช้พี่น้องในการฟื้นฟูประเทศไทยเอเมน และพี่น้องเป็นรุ่นนั้นที่จะรับการพระเจ้าจะใช้ท่านสำหรับการฟื้นฟูประเทศไทย พี่น้องบอกคนข้างๆว่าพระเจ้าจะใช้ท่านสำหรับการฟื้นฟูประเทศไทย เอเมน พระเจ้าพระองค์เจ้าข้า ประเทศนี้ต้องการพระองค์ เยาวชนในประเทศนี้ต้องการพระองค์ เขาจะต้องรู้ว่า พระองค์ทรงทำเพื่อเขาอย่างมากมายที่กางเขน เขาจะต้องรู้ว่า พระองค์ทรงรักเขาเช่นไรที่กางเขนพระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระเจ้า ขอให้ความจริงนี้ หลั่งไหลผ่านชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ไปสู่คนในรุ่นนี้ ฮาเลลูยา ข้าแสวงหาต้องการพระองค์เหนือผู้ ใด พระทรงรักษาข้าเชื่อพระองค์จะเยียวยา ข้าจึงเข้ามาโดยพระสัญญาเข้าใกล้พระองค์ ขอปกคลุมตัวเขาไว้และทรงสัมพันธ์ และโดยพระนามเมื่อข้าลงเรียกพระเยซู ผู้ทรงรักษาทุกโรคภัยทรงฤทธิ์ จา พระหัตถ์พระองค์ทรงยื่นออกมาให้ข้ามองเห็น ทุก สิ่งที่สำเร็จแล้วบนกางเขน รอยแผลพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไปในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมพันธ์ให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ น้อยพระนามเมื่อข้าร้องเรียกพระเยซู ผู้ทรงรักษาทุกหัวใจทุกวิญญาณ พระหัตถ์พระองค์ทรงยื่นออกมาและสัมผัสข้า ทรงปลดปล่อยข้าจากพระที่ข้ามี โดยพระพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กำเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมพันธ์ให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ด้วยพระพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมพันธ์ให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ งค์ เมื่อข้ามองดูพระองค์จิตใจข้ามีความหวัง วิญญาณข้าได้เติมเต็มความเชื่อล้นจากหัวใจ เมื่อข้าสัมผัสพระองค์ ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป ข้าจึงชูมือขึ้นสูงและรับเอาทุกสิ่งไว้ เมื่อข้ามองดูพระองค์ จิตใจข้ามีความหวัง วิญญาณข้าได้เติมเต็มความเชื่อล้นจากหัวใจ เมื่อข้าสัมผัสพระองค์ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลงไป ข้าจึงชูมือขึ้นสูงและรับเอาทุกสิ่งและแผ่พระองค์นำการเยียวยา โลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา พระคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์และพระพระองค์ และพระพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา และคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรีโอ้ กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ และพระพระองค์นำการเยียวยาโลหิตพระองค์ทรงมอบชีวา และคำพระองค์ทรงทำให้ข้าได้มีเสรี กางเขนพระองค์นำข้าเข้าไป ในที่ประทับแห่งฤทธาพระสิริและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์และทรงสัมผัส และทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์และทรงสัมผัสและทรงสัมผัสให้ข้าได้หายดีโดยพระองค์ ก็ทรงสัมผัสด้วยปีกแห่งการรักษา ของพระองค์ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัสการ ให้แผ่นดินเปรมปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระ พระสิริ พระสิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเป็นปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตทับพระบาทพระเจ้าของข้าราชาแห่งดวงใจ พระ สิริเป็นของพระองค์ พระเจ้าผู้เที่ยงธรรม ข้าขอนมัส การ ให้แผ่นดินเป็นปรีโห่ร้องเปล่งเสียงถวายสรรเสริญและก้มกราบลง นมัสการพระองค์ ข้าจะนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตทับพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้องการ ข้าขอถวายวิญญาณ จะมอบวางชีวิตทับพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ ข้าจะนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะพระองค์คือทั้งสิ้นที่หัวใจข้าต้อง โอ้ ข้าขอถวายวิญญาณจะมอบวางชีวิตจากพระบาทพระเจ้าของข้า ราชาแห่งดวงใจ
ให้เราใช้เวลาส่วนตัวนี้กับพระเจ้าด้วยกันสิครับ ให้นี่เป็นเวลาของเรากับพระเจ้า ให้นี่เป็นเวลาที่เราจะพูดคุยกับพระองค์เป็นการส่วนตัว เป็นเวลาที่เราจะบอกกับพระเจ้าของเราเป็นการส่วนตัว เป็นเวลาของท่านกับพระเจ้า ใช่แล้ว ใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าครับในเช้าวันนี้
โอ้